อืม คือคือสมมุติว่าสมมุติเนาะเราไปถอกเบิดบาทเดียวสิเขาก็ให้บ่
ถามว่าได้บ่สิว่าหรือว่า
แม่น
ได้
อ๋อ
ถ้าเราไปถอกฟุบบาดเดียวน่ะได้
ได้เลยแต่เขาเขาลดให้อยู่บ่
ก็ทางสะพลก็บ่รู้ได้เพราะว่าบ่เคยไปบาถอก
อืม อ่ะคันสมมุติเจ้าลองไปจ่ายมื้ออื่นเจ้าก็ลองถามเบิ่งว่าสมมุติเขามาได้ก็นั่นคันบ่ได้ก็ข้อยสิไปถามเบิ่งมีอยู่ช่างคนหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดของป้านางอยู่มื้อนั้นข้อยคุยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอามาเปิดคลิปมื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องเมย์เนาะว่าสิย่างไปหาทางสาวน้ำฝนก่อนเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดแคแล้วล่ะบ่เมื่อวานนี่เห็นฝังลักหัวลักแคอยู่พี่น้องเอ้ยหากก่อนสิไปสิอันนั้นเบิ่งทางเฮือนน้องเมย์ก่อนทางสร้างเพิ่นแบกหยังเด้ละงางละงางมานี่พี่น้องทางไอ้รถจักเพิ่นมาหยังคือว่าแบกไม้เข้าในผู้สบายดีทางลูกสาวพี่สาวนวลผู้หยังเด้ทางสร้างเฮ็ดหยังเด้กุงโกกุงโกอยู่ในผู้ฮะส่องหาก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังเด้บาดนี้อืมเบิ่งเบิ่งเข้าเบิ่งก่อนมามามาวัดมาแทกเฮือนข้ามเฮือนคูนบ่โดยโอ้โหโอ้มาแทกเอาไปเฮ็ดแบบเฮือนน้องมวยบ่
เออแท้ผมบ่สิเอาตกทำได้มันสิคัก
โอ้ โอ้ยว่าสิเอาซำใดว่าซั่นซะโอ้เฮือนนี่อยู่อยู่แล้วอยู่ซุ่มกินเย็นได้เลยเด้
ฝนตกบ่
แม่นขึ้นเฮือนก็ฝนตกสองมื้อซ้อนเลย ชุ่มฉ่ำเลยอ๋อเลยสิมาเอาซ้ำตัวนี้บ่
เอาทำตัวนี้
อืม อืมโอ้โอ้กี่ว่าเพิ่นแบกไม้เข้ามาไปสั่งให้ดอก <laughs> เออโอ้สิเฮ็ดเสาสิดั้งมันขึ้นแล้วบัดนี้เนาะอ๋อ
เอาทำตัวนี้
เอ๊ะ ฮ่าเด้อนั่นไง ฮ่าเด้อโอ้แต่เว้นค่อยค่ำลงแรงแหละ ลมสีห้วยห้วยแล้ว อ่ะทางไอ้สร้างเพิ่นว่า มาแทกเบิ่งเพิ่นสิเอาเสาดั้งขึ้นเพิ่นว่า ว่าสิเอาซ้ำได้เพิ่นว่า เพิ่นมาเอาซ้ำเฮือนน้องเมเพิ่นว่า อืมทางเฮือนบ่าวพัดสิต่ำกว่าเพิ่นว่า ทางสร้างเพิ่นเนาะเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิย่างไปเวียกงานทางพุ่นก่อนเด้อ เวียกไปงานทางพุ่นก่อน นี่ทรายนี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้เฮารู้จัก คุณค่าเงินคำ หาก็ยาก ต้องรู้จักพี่โอ้โธ่ แดดร้อนอบอ้าว นี่ อืมแต่ปลูกมันนี่ปงไว้อีหลีปลูกมันนี่ อ่าพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เบิ่งคักได้โอ้เพราะว่าเฮือนหลังน้องซ้ำเฮือนน้องเมนี่เพิ่นสิเอาซ้ำตัวเฮือนน้องเมเพิ่นว่า ทางสร้างเพิ่นว่าเนาะ อืม เดี๋ยวเราสิแทกงามได้พี่มาเบิ่งไกลๆ อ่ะ นี่ตัวนี้งามนี่ ทางพี่มันสิต่ำกว่าตัวหลังนี่มันสิแหมกกว่า พี่อืม โอ้ไวดียายคือยายคางเรียบร้อยแล้วบัดนี้เออแป๊บเดียว มื้ออื่นนี่ยันอันดั้งสั้นสับลาบอยู่มื้ออื่นนี่ <laughs> เออเห็นเสาดั้งสั้นสับลาบแล้วมื้ออื่นนี่ แม่นเห็นเสาดั้งสียั่วขยายข่าวแล้วเนาะ โอ้เว้าแฮงไวติ <laughs>
เอออะไรเอานั่นไล่
อืมไวแล้วเนาะเฮาเว้าจ้ะเนาะ สิ แม่นเฮาว่าได้แท้เฮาเคยเห็นล่ะ
เอามาซะ
<laughs> เอาเสาดั้งขึ้นแล้วก็ ก็เอาอัน สียั่วบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ อืมสิอืม
วางสีนัว
สียั่วขึ้นแล้วก็ข้าวเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นคือค้างอันนี้เนาะ เออจ้ะ นั่งใส่แว่นคือว่ายอดนี่ก็คักอยู่เดะ แบบมันห่มเบิดมื้อเนาะบ่ยอดเนาะ
บ่แสบตามันปวดตา
อันแรกข่อยลืมเจ้านี่ว่าสิเอาแว่นออกมามันมาเห็นเจ้าแล้วจังคิดพ้อ
ดาวเนี่ยมันขึ้นเทิงปวดตา
โอ้ยหวานกับข้องใส่ข้อเสือมือสิใส่มันอายคน
แสบตา โอ้ยตาอีกแล้ว
อย่าใจแต่บาดมือก็ละสามยกผมว่ามันละสามใส่
เรารักษาสายตาเราเฒ่าแม่คือกันแหละเพิ่นเขาเพิ่นฝากเอามาให้บ่ได้ใช้จักเทื่อแว่น
ไปมาจอดเล็กกับไปมาฮอดบ่อยากใส่ไปมากูมือมันดึงเลยเด้
ดึงแล้วบ่
บ่ใส่น้อยหนึ่งมันก็เจ็บแต่ตะกี้
แสบแสบตาเลยติ
เพราะคันบ่คันบ่ถือควันมันก็บ่เจ็บ
อืมโอ้ยว่าแล้วก็ไปหาแว่นตามาใส่กันบ่ยอดเด้ย บ่ได้ดอก มันแสงแดดแห้งอะดีช่วงนี้ ไปเอาแว่นตาก่อน อืมค่อยเดี่ยมตา อืมๆโอ้มีดอกฮะ เออแม่นแล้วหั่น <laughs> อืมเพิ่นสิเอาซ้ำเพื่อนน้องน้องเมย์เพิ่นว่าเนาะอ๋อเฮาก็บ่ได้สังเกตเดะ ทางเพื่อนน้องเมย์นี่สิสิเสาดั้งสูงกว่าตัวนี้ อ๋อ โอ้งามเด้นี่เฮือนน้องมวยนี่ เฮ็ดขึ้นแล้วเพิ่นแฮ่งคักแฮ่งงามบาดนี้ โอ้โธ่อ่อนซอนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมๆๆอ่ะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางอัน แม่น้องมวยซะก่อน อ่ะ
โดยสบายดีเด้
สบายดี
อสิเก็บข่อยไปล่าง
โอ
โอ้้ข่อยอยากได้แต่น้ำกระตานะ
ตา
แม่น
ข่อย
บ่
บ่เอาแล้วนะแม่
หืม
ของดีบ่
นี่บ่
แม่นวะเจ้าเอามาให้ใช้นี่
เอามาแต่เฮือนพุ่นแหละ
โอ้ขอบใจเด้อ
มันยังหน่วยเดียวนี่นะ
ข่อยสิเมื่อตำกินกับข้าว
อ่
โดย
ขอบใจขอบใจ
าเจ้าบ่โพดดอกอันนี้
อ่าสบายดีสาวนวล
โดย เอ้าของดีเจ้านี่
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะอ่ะไอ้ขออนุญาตเนาะ
ไปได้บาดนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แป๊บหนึงเบิ่งเบิ่งใส่เนาะบัดนี้
เอาแล้วบาดตาลุ่มตาลายยัง
ฮะ ขอบใจเด้อสาวนวลเด้อ
โดย
ใส่แว่นกันพี่น้องไอ้แสงตาแสบ้ตา
โอ ตาตาห่มเท่านั้นแล้วอันนี้
บัดนี้แด้ข่อยสิถ่ายกันจนค่ำ
เดียวไป เดียวไป เดียวไปทางใดก็คือสีห่มหมดแล้วบาดนี้
เนี่ยเนาะข่อย
แม่น
ข่อยเห็นว่ายอดใส่รถข่อยยังคิดพ้อสาวนวลเด้
โอ้ดื่มบ่
ลืม
เออ
ไอ้ เอื้อยเพิ่นอุตส่าห์ซื้อมาให้เลย
อืม
ข่อยโอ้ยลืมแว่นว่ามีแต่จมแสบตาลืม
แซ่บได้ข่อยก็
ลืมว่ามีของดีอยู่ในกระเป๋า
ลมพัด อืม
โอ้ใส่แล้วก็มืดตึ๊บเด้สาวนวลงามบ่บัดนี้
เออเตอทั้งงามทั้งเท่บาด
<laughs> ขอบใจขอบใจสาวนวล
<laughs> โดยโดย ไปเข้าไปหาทางสร้างมันก่อน
แม่นเข้าไปพุ่นแหละเฮาก็ได้
อ้าทางบ้านแม่น้อง
ไวเนาะ
ไวแห้งอะดีเลย้
โอ โห
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิเพิ่นกำลังตัดเสาดั้งอยู่ อืม
ทางสร้างเท่แล้วสร้างมันก็
โอ้สาวนวลเด้ มักปางมักปางหน่วยเดียวข่อยกินผู้เดียวเด้อ แม่น้องหมวยเอาให้ข่อยหน่วยเดียวดิ
โดยเอากินช้า
เฮ้อ
ของดีเพิ่นให้
ฉันคน ฉันข่อยกินเจ้าเอาในมันบ่
ใส่หมกปางเบิ่งค่ะ
เอ้านี่
โอ
แม่นว่าแม่หมว้ย หรือว่าเอาคนละเพื่องบ่เฮา
เออ กินช้า
ข่อยก็อยากให้เจ้ากินน้ำมันนะ
บ่แล้วให้เจ้ากินเต็มหน่วยซะ
ข่อยข่อยลองชิมมันก็ได้จ้ะ อืมแซ่บเลยเห็นว่านะ
เป็นจั่งใดหวานบ่
เดี๋ยวเจ้าซีมนำนะ
โอ้ยข้อยเคยกินอยู่
บะ
ก็คล้ายๆหมากม่วงสุก
ฉันขอขอขออนุญาตมอมเขาบัดเดียวเลยค่ะ
โดยกินโลดอื
อ
มื
มช่างเพิ่นกำลังตัดอันเสาดั้งบาดนี้ลาว่าบ่ได้เข้ากล้องมาดนเติบเลยได้พอสร้างเพิ่นว่าก็แต่เพิ่นเมื่อบ่ได้เข้า <laughs> บ่มีผู้ถ่ายเราบ่ได้เข้ากล้องเลยล่ะว่า
มาพี่บืดบ่
บ่ลึงได้ล่ะว่าแล้วว่าเช้านี่ <laughs> สิซื้อ เอ็ม ร้อย ไปฝากเรานะ
บอกเด้อบอกสถานที่ไปเด้อบอกว่าไปบ่ถูกได้
หึ <laughs> ไปคือจะไปเยี่ยมเพิ่นว่าสิซื้อ เอ็ม ร้อย ไปฝากเพิ่นบ่จักหม่องไปบัดนี้ <laughs> โอ้เสาดั้งเพิ่นเด้เนาะโอ้โอ้หลังของน้องเมย์กับตัวนี้น่ะตัวนั้นต่ำกว่าติอืม
ก็สิดื่นกันหม้องแผ่นหนึ่ง
บ่มัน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 สิเลื่อนกันประมาณห้าเซนสิบเซนนี่บ่จักแม่นบ่
โอ้ดื่นกันบ่ได้
เออเลื่อนกัน โอ้คันเอาหลังขึ้นแฮ่งสิงามเนาะเพิ่นน้องมวยนี่ก็ได้
เออแน่เนาะขึ้นหลังคาแล้วก็หลังบ่
ใหญ่คักปานหยัง เอาลูกจักสามคนมานอนนี่ก็บ่เบิด
หาสิเด้มาเพิ่มบัดนี้
<laughs>
<laughs> นั่นแม่น้องมวยเอาแล้วบาด
ลูกลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีบัดนี้
เช้าเดียวหวาน
เออ อืมยังสิเป็นลมบ่บัดนี้ คือทายาหม่องบัดนี้
ไม่ได้ขาดตลอดแค่
ฮะ
แดดอะฮะดมตลอด
อืมเป็นวินเป็นเวียนเด้แม่หมวยเอ้ย
โดย
มันแดดเด้มื้อนี้ว่าแดดอยู่มีลมอยู่หน่อยหนึ่งช่วง
โดยมีร่มน้อยๆหนึ่งมานี่
อืมอืมแต่ข่อยก็ยังดมยาดมคือกันแล้วข่อยก็ย้านเป็นลมคือกัน <laughs> ไวเนาะโอ้โห
โดย
เจ้าคักเด้ผู้เฮือนนี่แม่หมวยเอ้ยเฮ็ดขึ้นแล้วแฮ่งหลังใหญ่เอิงเทิงเด้นี่เนาะอืมคักอีหลีอะลอ
อยากเห็นอยู่หน้าตามันสิเป็นจั่งใดเวลาก่อแล้วนี่
เอ้ยเจ้าก็เบิ่งเพิ่นล่ะคือเฮือนน้องเมย์หั้นแหละ
โดย
อืมโอ้คักบ่คักงามบ่สาวนวลเอ้ย
งามงาม
งามเนาะคักเนาะ
ใหญ่ยาวอัดหลาดบ่
อืม แม่นปะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างทั้ง
ยาวเนาะแม่เนาะ
แล
ขวาง้
ว
กับ
สาดว่า
พอดีอยู่เนาะ
ถ้าว่าแล้วแฮ่งงาม
อืม
สมเราเว้าอยู่เด้หลัง
งามแล้วดีใจนำเด้อแม่หมวยเอ้ย
โดย
ดีใจนำดีใจนำ
หลังสุดท้ายนี่งามกว่าหมู่แล้วอะแม่น้องมวย
แว่นก็บ่ถอดแน่เนาะแว่นก็ได้
หืม
ใส่มืดจัก
มันมันมันแสบตาเด้แม่หมวย
จักมืดจักแดดเลยว่าติ
มันแสบตานี่เลยซบเขาจักหน่อยเออก็เลย
ใส่แว่นมันแฮ่งงามกว่าเก่า
แม่นบ่โอ้สาวนวลเอ้ย
โอ้ย
เอาใบกล้วยมาให้แหน่สองใบ
โอ้ยยกเอาออกแล้วนะ
ฮะ
ตาแล้ว
ไปสีตาโลด
บ่คันเพิ่นย่องเลยต้องใบควายได้แบบแนวมันเด้
เอาไว้กล้วยบ่เอาได้เนาะแม่น้องมวยสบายดี
บ่าวสีพาบ่พาเฮ็ดเด้ค่ะ
รอบ
บ่าวสีแล้วพาเฮ็ดว่าเอาใบคืวายแล้วคันคนย่องว่างามแล้วว่า
อ ม บ่
โดย
อ๋อ
เทื่อหน้าเพิ่นจัง
มีดอกไหวควายน่ะ
<laughs>
<laughs> หลายโพดเนาะ
อา
<laughs> เอาจักสิบพันก็ได้แล้วใบพวยก็
ลิ้นสงกรานต์นะแม่น้องหมวยแบบนี้นะ
หือ
ใส่แว่นตา
แม่น
แม่นบ่
ดำเต้นรำวงบ่สนว่าไผสิเบิ่งบ่เห็นเล่ย
ใส่แว่นตาคือไปเล่นสงกรานต์ บ บ่สนเลย
หลับ
เออ
ใส่แว่นตาดำอย่างเดียวเลย
แบบปิดปิดตาไว้แล้วบ่
บ่รู้ว่าข้อยสิแนมไปทางใดแล้วข้อยใส่แว่นเรียบร้อยแล้ว
เออ
บ่รู้เลย
ไผก็บ่รู้อีกว่าเราแนมเขาเนาะ <laughs> แบบ
<laughs> รู้ใด
เขาล่ะเห็นเรา แต่เรานั่น เราล่ะเห็นเขา
บ่
บัดเขาเหลียวเข้ามาบ่เห็นตาเรา
เขาน่ะบ่ อือเขาน่ะบ่
บ่เห็นตา
ดอก
เห็นตาเราเด้
เลา
เขาบ่รู้ว่าเรามองเด้
แม่น
เออ
บ่สนไผสิเบิ่งอะ ม่วนอย่างเดียว
อืมอา โอ้ย ข้อยบ่ได้เล่นสงกรานต์มาสี่ห้าปีเดะสะนวนเดะ
แม่นบ
แต่
่
แม่นก็แต่ข้อยท้องโชคชัย
วานซืนนี้ เอฟ ซี ยังส่งอันว่า
หือ
ลิ้นสงกรานต์มาให้เบิ่ง อ้าวข้อยละว่าส่งมาให้ข้อยเบิ่งเฮ็ดหยัง
อ้าวบาดนี้
ของเจ้าบ่คือของข้อย
<laughs> ของเจ้าหั้นแหล้ว <laughs>
<laughs> ข้อยลิ้น
นุ่งโสร่งลายบ่ คือเสื้อลายหั้นแหละ
บ่ แม่นบ่
เออ <laughs>
เออ เออ แต่ข้อย ข้อยมักม่วนอยู่ แต่หากข้อยบ่มักเมาสาวนวล
อืม บ่
ที่ข้อยฟ้อนข้อยหยังน่ะ ข้อยฟ้อนอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ได้เมาเดะ แบบข้อยเฮ็ด
ข้อยเข้าไปเบิ่งข้อยก็
อืม
ปู๊ ว่าม่วนคักอีหลี ข้อยก็หัวถอยหน้าถอยหลัง
<laughs> แบบว่าข้อยน่ะมักม่วน แต่หากข้อยบ่เมาแบบว่าข้อยข้อยฟ้อน
โอ้
ข้อยฟ้อนได้เบิด แต่ว่าข้อย ข้อยบ่มักเมา แบบว่าข้อยบ่กินแบบซี้นะ เออ ข้อยกิน กินแนวอื่น
บ่มักเมาแบบว่า
แม่น
กินแนวอื่นเอามีแต่เราม่วนเราเต้น
เออแบบว่าข้อยข้อยม่วนได้
บ่ได้ข้อย ถ้าบ่เมาแล้วบ่ม่วน
โอ้ แม่นบ่
เรา เราเมาแล้วเราม่วนเดะ
อืม
บ่ได้วินหัวเนาะคันเมาเบียร์น่ะสนุก
ข้อยน่ะเว้าตรงตรงนะ ข้อยยังบ่ได้ว่าเมาเดะสะนวน บ่เคยเมา
แม่น ก็บ่เคยคือกันพอดีเราม่วนนี่แหละ
เคยกินแบบ ข้อยเคยกินอยู่ เคยกินบ่ เคยกินอยู่แต่โดนแล้วแหละ แต่ว่าตั้งแต่ แต่ก่อนก็กิน
ลิ้นเป็นยาม
ค่าข้อยได้โชคชัยมานี่ก็หกปีแล้ว
กินเป็นยาม
แล้วก็ข้อยก็บ่ได้แบบอันนั้นเลย
อื
บ่ได้
ม
บ่ได้ค่อยใกล้เลยนะเนาะแม่มีแต่เราไปเวียก
ไป แม่นแบบว่า เรารู้ตัวเราเองว่าอายุเราก็เพิ่มขึ้นซี้ ถ้าเรากินแล้วมัน มันสิรู้จักโลดเดะสะนวน
โอ้ สองสามจอกก็มิ่งแล้ว
แม่น
แบบรู้จักเดะเวลาเรากินลงไปหน่อยหนึ่งเป็นเบียร์บ่เนาะ มัน มันสิเฮ็ดให้เราแบบร่อยแข็งแบบซี้ ข้อยก็เลยแบบบ่กินเลย ข้อยสิบ่กิน อืม
สร้างเพิ่นก็พักผ่อนว่ากี้นี่ก็
โอ้ มันแดดแรง
แดดแรงเลย
แดดแรงอีหลี
มันแดดแรงบ่พักบ่ได้
เป็นวี่เป็นเวียนเลย
จักหน่อยวิ่งนะเวียนหน้ามืดตาลาย ว่าสิย่างไปหาสาวฝนเลาเมือแล้วบ่
ยังเพิ่นยังถม
อื ม อืมๆๆ อา ดีใจนำเด้อแม่หมวยเด้อ อ่า <chuckles>
แม่น้องมวยก็ดีใจคือกัน
อ่า ค่อยเป็นค่อยไป อย่าลืมมื้อเช้าออกมา
แม่น
<chuckles> ต้อนรับช่าง <chuckles>
ซื้อน้ำแข็งมาไว้
เพิ่น อืมแม่นตัวนี้แหละสำคัญเนาะ
เอามื้อนี้บ่ได้เมือหาน้องหมวยบ่
มื้อนี้บ่
ให้เพิ่น
จักโมงแล้วตอนนี้น่ะ
ให้เพิ่น
ตอนนี้สี่โมงยัง
ยังสามได้อยู่เรือนน้องเมย์
อืม
เด้แม่น้องหมวยเอ้ย
อ๋อสี่โมงยังบ่
แม่นสี่โมงยังสองนาที
มานำหมู่บ่ อืม
แม่นแหละสิโทรบอกให้เพิ่นมานำมุ้ยเอาเพราะว่าเราแล่นเมือแล่นมาก็
อือๆๆ อืม บ่ทัน
บ่ทันแล้วมันสี่โมงละมีแต่สิบอกให้มานำมุ้ยเอา
อืม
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 ขี่มานำหมู่นำ
จักหน่อยจั่งเมือโดยก็ให้น้ำมันหมู่แหน่ไปไปมามาแหละ
นำเที่ยวเขาก็บ่เอาดอกแม่หมวยเอ้ย
ก็ให้
อืมให้อยู่บ่
เพราะว่าเพิ่นโดยให้เพิ่นกิน
ก็ให้แบบน้ำใจแหล้วเนาะ
อืมอื
น้ำ เพราะว่าเพิ่นก็มากับลูกเราสนิทสนมกันก็ให้เพิ่นสิบพันบ่แบบนี้
ม อืม อ
ก็บอืกเพิ่นว่าแม่มวยมาบ่ทันก็ให้น้องมวยมานำแหน่เด้อ
ม อืม
แม่มวยก็ไปเวียก
โอ้ก็แนะนำเพิ่นอยู่
แม่นเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังว่าแต่ว่าเราก็คิดเห็นเพิ่นเนาะเด็กน้อยย้านเพิ่นอยากน้ำอยากหยังก็ให้เพิ่นแหน่เล็กน้อยยามมีก็ให้บ่มีก็แล้ว
อืม
อืม
คืออันนี้ละสี่โมงแล้วเดะเพื่อสิแล่นเมือก็เลิกก่อนละสี่โมงซาวแล้วเนาะ
บ่ทันแน่เนาะ
คราวเดียวก็ฮอดแล้วสี่โมงซาว
อืม
แม่น ๆ
อ่ะเดี๋ยวข้อยย่างมาเบิ่งช้างก่อนแป๊บหนึ่งโดยโดยเบิ่งช้างก่อนมาเบิ่งทางบ่าวยอดเอาเสาดั้งเฮ็ดเสาดั้งก่อนบัดนี้อืมอืมอืมเดี๋ยวให้สิไปหาทางสาวน้ำฝนอืมย่างไปก่อนเราก็ได้อืมเบิ่งทางสาวน้ำฝนก่อนอืมเบิ่งย่างไปเบิ่งแล้วก่อนว้าหัวแขแล้วแล้วบ่แล อืมคักแท้อันนี้โอ้โตโอ้ใส่ไหลคักอีหลีอันนี้ว้าโตโอ้โอ้เราหาถมลักหัวอืมอาแบบคุมหน้าสองทงคนเดียวเลยสะฝนนี่ฟ้ากว้างคักอีหลีอันนี้ประเทศหัวแฮ่งคักเลยบาดนี้อืมโอ้ยเสมียนงามเด้อ่อนซ้อนดินเด้สะฝนเอ้ยอืมอืมพี่ทางสะฝนก็ได้อืมอืมคัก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 เนาะสะฝนเนาะ <laughs> คักคักคุยแล้วมาโสะเสาตมตีนเสา
สบายดี
<laughs> โดยสบายดีถมแล้วเบิดละบ่ทางผู้
ทั้งพูดแล้วแล้วยังแต่หนี
โอ้เหลือแต่แถวนี้
โดย
อืมกับทางหลังพุ่น
โดยแค่นี้ก็ข้างล่าง
อื มเอามานี่ออกผู้เดียวมานี่
นี่
อ่า
ข้างนอกเพิ่นฟังหลังหัวทางสะโม
อืมเจ้าบ่เอาเสียมสวนบ่
เตรียมส่วนเพิ่นเอาไปเบิด
อืมเพิ่นไปเฮ็ดเรือนสะโมติ
โดย
อืม ชะถมไว้เนาะ
ชมไปนี่แล้วส้มเฮามาแดดเฮามาแดดแดดเฮาไปแดดแดด
<laughs> เฮ็ดตามเฮามาบ่
แม่น
<laughs> มาแดดเฮ็ดแดดบ่อืม
คันมาตอนเช้าก็บ่ทัน
แม่น
เปียกเฮือนอีกลูกเต้าอีก
อืม ยังขายเครื่องอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็ได้
ไปยังว่ามื้ออื่นสิขาย
เออ
มาทมนี่แล้วขายว่ะ
อืมๆๆๆมาถมนี่แล้วสินั่นติ
โอ้ยฟังหลังหัวหากันแล้ว
อืม อืมๆๆ
ก็เลยว่ามื้ออื่น
อืมพอดีแล้วเฮ็ดละหัวแล้วแล้วข้อยสิว่าสิหาช่างมาในห้องน้ำให้เจ้าว่ามีมีอยู่บ่ได้อยู่บ่ผู้เป็นช่างเจ้าได้ถามอยู่บ่
ยังบ่ได้ถาม
อืม
อย่างสบุนมีสร้าง
อ่าเดี๋ยวข้อยเดี๋ยวข้อยสิอันนั้นเบิ่งให้ดอกเดี๋ยวข้อยสิหาเบิ่งเสาเลาะเบิ่งอันนี้เสาเขาใส่เสาเอาบ่เดี๋ยวสิเบิ่งเสาก่อนเอาเสาใส่เอา
โดย
ที่แรกว่าก่อขึ้นรถบ่ว่าไปกันว่าอืมหลังๆก็บ่มีเสาห้องน้ำก็ได้ลางบ่อนก็มี
อ๋อคันใส่เสามันสิมาตรฐานกว่า
อืมมันสิแน่นกว่าอืม
เห็นบางบ่อนที่เพิ่นบ่ใส่เสาแต่บางทีมันก็ยากหั้นนะ
อืมมันบ่แน่นติ
อืม
น้ำนาข้อยเด้บ่ได้ใส่เสาอืมไปไปไปหานั่งร่มกันไปสะสะพลจักหน่อยขออนุญาตเนาะสิมาพี่ก็ได้พี่สะพลป๊าพี่ขอให้ลามานั่งคุยกันแล้วกันจักหน่อยโอ้โฮสะออนยานางเด้เดี๋ยวเข้าไปที่อันนั่นเพิ่นอืม
ผมก็น้อย <laughs> ผมก็น้อยวะ
อืมหืม ผมก็น้อยเฮ็ดจังได๋ซะน้อยก็น้อยแล้วปะหรือว่าสิเมื่อตูบบ่
เธอไปตุผู้ก็ได้
ปะซะมีเวียกคุยนำจักหน้อยสะฝนเด้
เออ
เสือกเจ้าบ่อันนี้
แม่น
อืมเจ้าคือบ่ม่วนแม่นซะ
อืมคิดว่าน้องเพิ่นสิเอาไป
อืม อืมๆโอ้คักอีหลีบัดนี้เพิ่นสิเอาน้ำมาจับบ่คือตานางบัดนี้เนาะ
แบบก็เป็น
จักมันหยังเนาะได้ฟังไว้สิก็ดีแล้วเนาะเอ้าสาวฮักวะนี่
แม่น
โอ้
เสาหักแต่ถ้านิ่งน้ำอิหยังก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าแบบอ้อมแล้วเพราะว่า
อืมเสาหลักหัวเขาใส่เสาน้อยเล็กน้อยอีหลีเนาะ
เพราะว่า แม่นยอ
อื
อันนี้นะหักมาตั้งแต่เพิ่นปลงลง
ม บ่แม่นแต่มื้อเฮาท่วงเพิ่นบ่
มื้อนั้นน่ะใส่ได้อยู่แต่มื้ออันเพิ่นใส่ทางกลาง
เออตัวนี้เสาใหม่อีกอันนี้
แม่นเพิ่นใส่ทางกลางแบบ
โอ
ใกล้สิแล้วแล้วมาเห็นเอ้าคือหักพิลึกแท้
้ อื
บัดย่อมาขนาดค่อยๆยังหัก
ม อือๆๆๆ
แบบหรือว่ามันบ่แห้ง
โดยมันถึกหน่อยหนึ่งมันก็หักแล้วมันเสาน้อยเนาะว้าคักอีหลีสะฝนเอ้ยได้ฮอดเรือนสองหลังเนาะโอ้คักอีหลีอีหลอโอ้โตคักๆๆพอดีแล้วคันว่าได้เฮ็ดห้องน้ำก็ให้พ่อเด็กน้อยเจ้าลามาขุดจักมื้อ
แม่นเล็กน้อย โดย
เออเดี๋ยวมานั่งลมกันก่อนว่าสิโอ้กระตูบน้อยนี่ก็ค้ำคูณได้นี่เนาะ
อืม
อืมพี่
พอได้ส้นห่มเพิ่นอยู่
แม่นพอได้ส้นเจ้าของแล้วมาปลุกไว้ให้มาส้นของเราได้นี่พี่โอ้พี่ทางรถสะฝนนี่งวดนี่จ่ายแล้วบ่เด้งวดนี่
งวดนี้ว่าที่แรกว่ามื้อนี้สิไปจ่ายพอดีว่ามันสวยแหน่ก็เลยว่า
อืมอืมๆๆโอ้ๆๆๆ
เป็นมื้ออื่นซะปกติก็วันที่แปด แต่ว่าเขาก็อยากจ่ายไว้หั้นนะ
อาเออถ้าถ้าว่าจ่ายงวดนี้แล้วแล้วยังจะงวดบัดนี้
อันน่ะยังเก้า
อืมถ้าจ่ายงวดนี้นี่ยังเก้า
แม่นยังเก้าอันนี้เดือนสาม
อืมเจ็ดแสนบ่เราไปจ่ายแต่ละเทื่ออ่ะขออนุญาตเด้อสักคนค่ะโอ้เจ็ดแสนบัดนี้ยังเก้านี่
นั่นแหละ โดย อันน่ะหกแสนแปดสิบเจ็ดพัน
อ๋อคันคันรวมเบิดเด้เท่าใดรวมเบิดนี่คันยังนี่
รวมเบิดก็ประมาณหกล้านปลาย
อืม
คันถอกงวดนี้แล้วนะหกล้านปลาย
ฮอด ฮอดบ่โลหกล้านแปดหรือหกล้านห้า
ประมาณหกหกล้านแก่ๆพู้นแหละเพราะว่า
หกล้านแก่ๆ
โดยเพราะว่าปลายมันมีแต่เท่าใดเบิ่งเจ็ด
หกล้านเท่าใดก็จ้ะ
หกหกแสนแปดสิบเจ็ดพัน
หกล้านหกแสนแปดสิบเจ็ดพันแม่นบ่
เห็นบ่ <laughs>
แต่ยังเก้าเดือนติสมมุติจ่ายอีกติ
โดย ยังเก่าเด้อ
คันสมมุติว่าคือ คือสมมุติว่า สมมุติเนาะ เราไปถอกเบิดบาดเดียวซี้ เขาก็ให้บ่
ถามว่าได้บ่สิว่า หรือว่า
แม่น
ได้
อ๋อ
ถ้าเราไปถอกฟุบบาดเดียวน่ะได้
ได้เลย แต่เขา เขาลดให้อยู่บ่
ก็ทางสะพลก็บ่รู้ได้เพราะว่าบ่เคยไปว่าถอก
อืม อะคันสมมุติเจ้าลองไปจ่ายมื้ออื่นเจ้าก็ลองถามเบิ่งว่า สมมุติว่าข้อย เอ้ย สมมุติว่าซี้นะว่าข้อยลงมาถอกเบิดซี้
โดย
เขาลดดอกให้เราบ่ซี้นะ ลดเปอร์เซ็นต์ให้เราบ่ซี้นะ เราก็ลองถามเบิ่งเนาะ
โดย โดย
<chuckles>
เพราะว่าแต่ละเทื่อก็มีแต่ผ่อนผ่อนก็บ่เคยถามเพิ่นหั้นนะ
อืมอ๋อ ๆลอง ลองถามเบิ่ง ลางเทื่อแบบว่า
โดย
เอ้า ลางเทื่อ อั่น ข้อยเว้าบ่ได้ ลางเทื่อถูกเลขสามตัวสี่ตัวเดะซะ
<laughs> โดย
ไปโปะบาดเดียวบ่ลด บ่ลด อั่น ลงมาให้แหน่บ่ซี้ดอก
<laughs>
<chuckles> เราก็ลองเฮ็ดถามถามเบิ่ง
โดย มื้อนี้ก็ว่าสิไปถอกก็เลยว่า โอ๊ย
มื้ออื่นพู้นแหล้วบัดนี้ติ
อั่นค่ำแล้วก็เลยว่ามื้ออื่นอยากมา อั่น
อ๋อ
ถมนี่ว่ามาเบิ่งทางน้องโมมันจั่ง
อ๋อถ้าว่าถอกอีกมื้ออื่นนี่คือยังเก้าเดือนบัดนี้ตอนนั้นยังสิบเดือน
โดยยังเก้าเดือน แม่นยังสิบเดือน
ถือว่าเจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน เพราะว่าเพราะไล่
อืมอันนี้
เพราะว่าไล่เผื่อที่ว่าเจ้าของ อั่น พันไว้แต่ละเดือนน่ะ แต่ว่าเดือนนี้น่ะแบบมีทาง
เออ
อั่น บ่เซียง
เออ ๆ ๆ
อั่น ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาช่วยเดือน
อ๋อ
เดือนนี้หั้นนะเจ็ดแสนก็เลยว่าสิไปถอกก่อนกำหนดแหน่หั้นนะแต่ละเดือนก็
อือ ๆ ๆ
โอ้ ผ่านไปวันที่สิบเจ็ดพู้น ปกติก็วันที่แปด
อืม บัดนี้ได้เงินแล้วก็เลยสิเอาไปให้ก่อนบัด
โดย ก็เลยสิไปถอกเพิ่น
ได้เบาบางในภาระลงไปอีกบัดนี้
โดย ก็เลยว่าเราเก็บเงินไว้ก็คือเก่า จั่งใดก็เป็นเงินเพิ่นคือเก่า
แม่นแม่น เราเอาไว้ใช้
แบบนี้นะ
โอ๊ย เบิดแล้วเงินสิไปถอก เงินเบิด
บ่ได้เด้อ <laughs> จักสิหาไสแล้วบัดนี้
แม่น
ก็เลยว่าอยาก จั่งใดก็เป็นเงินเพิ่นก็เลยว่าสิไปถอก เรามีแล้วเราอยากไปถอกไว้หั้นนะ
อื ม อือ ๆ ๆ เนาะ อะ ห้องน้ำก็มีแต่ข้อยสิถามเบิ่งเสาก่อนว่า เสาจักเมตรเนาะ เดี๋ยวข้อยสิลองเมือถามเบิ่งช่างบ้านข้อยว่าเขาสิมาได้บ่ คันว่าเขามาได้ก็นั่น
โดย
คันบ่ได้ก็ข้อยสิไปถามเบิ่ง มีอยู่ช่างคนหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดของป้านางอยู่ มื้อนั้นข้อยคุยกับเพิ่นอยู่ มื้อนี้ว่าสิแวะเข้าไปหาป้านางอีก ก็ต้องขอโทษทางแม่เพิ่นหลายหลายเนาะ สองมื้อแล้วบ่ได้เข้า อ่า ข้อยสิถามเบิ่งเพิ่นดูว่าเพิ่นเฮ็ดกันจักคน เพราะว่าช่างอันนำนี่น่ะ เพิ่น เพิ่นบ่ว่างเนาะ เวียกเพิ่นหลายเพิ่นเฮ็ดเรือนแม่น้องหมวยอีก
โดย
เรือนบ้านเพิ่นอีก
โดย
แม่น มันก็เลยบ่ ช่างบ่ว่างบัด ต้องสิเบิ่งเสาก่อนว่าเพิ่นก็สิต้นเท่าใด เสานี่ก็บ่แพงดอก มันเป็นเสาบ่ได้ยาวเนาะ
แม่น
อือ สิประมาณสองแสนกว่ากว่านี่แหละ ซั้นก็ เลยมาเฮ็ดให้ก่อนให้มันแล้วเนาะ เสาก็ได้ อั่น ฝังเรียบร้อยละ
โดย ฟัง
อืม
สองมื้อครึ่ง
อืม
พอดีแล้ว
มีสองมื้อครึ่งพอดีแล้วหลายคนจ้างน้องเบิดเท่าใดนี่
อ๋อ อันคันจ้างน่ะบ่เบิดหลายแต่ซื้อแนวอยู่แนวกินน่ะเบิดหลาย
อืมซื้อแนวอยู่แนวกินน่ะเบิดหลายติ
โดย เพราะว่าน้ำมันรถก็ให้น้องเอาแบบใส่ให้น้องแต่ละคนหั้นนะ
อื
น้ำมันรถแหน่แล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำเราเลี้ยงเช้าสวยแลงเลยได
ม
เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดช่วยเราแบบ
อืม
เราก็อยากให้บางทีก็ให้น้องเติมบัตรผู้ละห้าสิบ คันว่าเราจ้างนี่แฮ่งหลายกว่าหั้นหั้นนะ
อืม มันเบิดหลาย
อันนี้เราเฮ็ดบางทีก็ค่ำมืดก็เจ็ดโมงมื้อบางมื้อก็แบบนี้นะก็เลยว่าน้องก็ช่วยเราก็ช่วยค่าน้ำหมอกน้ำมันให้เติมบอกเติมบัตรคันคันเราจ้างก็มื้อละแสนปลายได้คุมื้อนี้
อืม อืม
อืม เราก็เลยว่าค่อยเฮ็ดไปน้องเพิ่นว่างเพิ่นก็มาช่วย
อืม
อันนี้นะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็มาช่วยเนาะ
โดย
ค่อยเฮ็ดค่อยไปเฮ็ดจั่งใด
อืม
อืมอาอดเอาสู้ไปรถก็อีกบ่โดนก็เบิดแล้ว <chuckles>
นี่ โดยยังเก้าเดือน
เออยังอีกเก้าเดือนมื้ออื่นนี่คือถือว่าไปจ่ายเลยแม่นบ่
โดยมื้ออื่นนี่ไปจ่าย
อืม
ไปจ่ายหกแสนแปดสิบเจ็ดพัน
อืมหกแสนแปดสิบเจ็ด
โดย
เด้อข้อยสิลองไล่เบิ่งมันยังสิตกอยู่เท่าใดอ๋อไล่รวมเบิ่งแล้วเดือนหนึ่งหกแสนแปดสิบเจ็ดพันคูณให้เก้าเดือนตกอยู่หกล้านหนึ่งแสนแปดสิบสามพันแม่นบ่ข้อยไล่ <laughs> เนาะสะฝน
<laughs> โดย
ยังค้างอีกอยู่หกล้านกว่าโอ้เด้ออาสู้ๆ
หกล้านกว่า โดย
อีกเก้าเดือน
อีกเก้าเดือน
เออเฮ็ดยามเฮ็ดออกไปหาเฮ็ดสู้ไปสู้ไปเดี๋ยวก็เบิดเองเนาะอ่าเดี๋ยวจะ
โดย ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละเราก็ผ่านมาสองปีแล้ว
ค่อยเฮ็ดค่อยหาเนาะ
โดย
เป็นเรื่องปกติแหละคนเรามีหนี้มันจึงมีหน้าซั้นตั่ว
โดย
<chuckles> อา
เราก็เฮ็ดไปนี่แหละหาพอได้ใช้ค่ารถเบิดแล้วจั่งเป็นของเราหั้นนะ
โดยโดย
คันว่าอันนี้ก็ยังเป็นของเพิ่นเราบ่มีเงินจ่ายเพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นมาเอาเดะหั้นนะเราก็เลยว่าสู้ไปนี่แหละ
โดย โดย
พอมีไปจ่ายเราก็ไปจ่ายถ้าเราบ่มีเราก็ผ่อนผันเพิ่นไปเล็กๆน้อยๆ
โดยโดย
แต่ก็บ่ถึงว่าข้ามเดือนอันนี้นะ
โดยอ่าซะข้อยสิรบกวนเจ้าส่ำนี้แหละเดี๋ยวข้อยสิสั่งเสามาให้เดี๋ยวข้อยถามช่างก่อนว่าส่ำใดเนาะถามว่าผู้ใดเพิ่นสิมาเฮ็ดแท้
โดย โดย
อ่าจั่งใดก็ให้ทางเจ้าไปเฮ็ดเวียกซะเอิ้นเจ้ามาโดนเติบเลยเด้อสาวฝนเด้อสู้ๆ
โดย โดย
อา
ขอบใจหลายๆเด้อสาวบุญ
โดย
โดย
อ่าขอบใจคือกันเนาะข้อยสิกลับแล้วสี
โดยสบายด
บายดีโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาหาทางสาวฝนเพิ่นอ่าจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะเฮาสิไปถามเสาห้องน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเสาหนึ่งเท่าใดเฮาจั่งสิแจ้งไปมาบอกอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะอ่ะใครสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี